สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ลุงหนวดจะพาเข้าเข้าสวนเนาะชมดอกแคม camellia กัน หลังจากดูนกกันเบื่อเบื่อกันแล้ว แล้วจะพามาเน้นๆช่วยดูดอก camellia ที่แปลกตาที่ไม่เคยเห็นมามาเมื่อก่อน ก่อนอื่นลุงหนวดขออนุญาตช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ลุงด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี้นะครับผมเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะทำทำทำคลิปคราวต่อไป โอเคครับ ตามมาชมชมกันได้ได้เลยครับผม กับพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์ Camellia Desire นะครับ Camellia Desire สีหวานอ่อนๆ ชันนี้กลีบนี้สวยงามมากโอ้ยน้ำค้างครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานครับ เมื่อเมื่อเช้านี้เพิ่งจะหาย ฝนเพิ่งจะหยุดเอ้ยหนักดอกครับแล้วหนักดอกเขาจะกลีบของนางกลีบของนางนี่สวยงามมากเลยครับ สีหวานหวานสวยๆแต่เสียดายหนักหนักดอกไปหน่อย ดอกนี้จะก้มลงก้มลงหรือว่าอะไรวะไอ้ <laughs> อ่า ดอกเขาจะอ่าต่ำลงเนาะหนักสวยงามมากครับเสียดายไม่มีกลิ่นหอมเนาะเก่าแก่ไปแล้วก็มีต้นนี้ถ้าเต็มต้นนี้นะลุงว่าคงจะพากิ่งหักนั่นนะสูงประมาณสามเมตรครับ ประมาณสามเมตรโอเคครับตามมาชมดูว่ามีอะไรบ้างนะต้นนี้ยังไม่บานครับเพิ่งจะเริ่มออกดอกดอกแรกเกลายๆหน่อยตรงนี้ บางบางพันธุ์นี้ออกดอกไปแล้ว บางพันธุ์ก็ยังไม่ออกดอกครับวันนี้คราวนี้ลุงจะพาเน้นเฉพาะดอกที่สวยๆงามๆแล้วก็ไม่เคยเห็น ไม่ค่อยจะมีขายนะครับอย่างเช่นพันธุ์นี้นะไม่ค่อยมีขายในพันธุ์นี้ลุงไม่เคยมีไม่เคยเห็นมีมีขายตามร้านค้าเลยพันธุ์นี้ตั้งแต่ลุงชอบปลูกดอกไม้มายี่สิบกว่าปีแล้วปลูกมานะไม่เคยเจอเคม camellia พันธุ์นี้สักสักทีครับดูดอกข้างนางดิดอกใหญ่เท่าฝ่ามือเลยขออนุญาตจับเท่าฝ่ามือลุงเลย ดอกนี้ใหญ่มากเลยดอกนี้ขออนุญาตหอมแป๊บนะ อืมกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะหอมอ่อนๆครับ สวยงามมากเลย เป็นพันธุ์ที่หาดูไม่ไม่ค่อยมีหาไม่ค่อยเจอเลยแหละพันธุ์นี้เขากำลังออกก็จะเป็นอย่างนี้ ลุงตัดเอากิ่งใหญ่ออกไปเนี่ย ดอกจะดกมาทันทีเลยถ้าถ้าถ้าปล่อยให้เขาสูงสูงยาวๆนะดอกไม่ค่อยดก สวยพันนี้สวยชอบพันนี้ อย่าเพิ่ง หนีจากการจากการง่ายนะครับมีลุงมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ดู ตอนท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป คอยชมนะครับมันเป็นอะไรบ้าง นะ อันนี้ก็สวยเสียเสียดายเจอฝนเจอลมไปไปเมื่อคืนนี้ ดอกกระจุยลงหมดเลย ทำชั้นได้สวยงามมากพันนี้ เสียดาย ลม พัดมาหน่อยเมื่อคืนนี้ ชมพู เข้มๆครับ เสียดายพันนี้กำลังออกดอกก็มีแต่รอสักแป๊บนะดอกจูมกำลัง ขึ้นมา เดี๋ยวข้างหลังลุงนี่ก็ดอกสีแดงครับพันนี้พันสีแดง พันนี้พันนี้ก็สวย สิ จัดกลีบได้สวยงามมากเลย แดงเข้มเลย เพิ่งจะเริ่มต้นออกดอกนะครับ เนี่ยออกได้สามสี่ห้าดอกตอนนี้ เข้มจนกล้องนี่จับนี่เป็น แดงจ้าไปเลย นี่ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ รอสักพักกันเนาะต้นนี้ก็จะออกดอกให้ นี่เพิ่งจะออกดอกก็มีแต่ยังไม่เท่าไหร่ต้นนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ดอกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พันนี้ วันนี้ลุงจะพันเน้นๆแต่ดอกสวยๆงามๆอันนี้ก็นี้ก็สวย พันนี้พันสีชมพูนะ ต้องเอามือจับนะครับถ้าถ่ายรูปถ้ามือไม่จับแล้วเขาจะออกเอ็นลงเอ็นดอกลงข้างล่างว่าดอกเขาดักหนักดอก แล้วก็น้ำก็สะสมข้างในน้ำค้างฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝนตกนะ สีชมพูอ่อนๆนะสวย ต้นนี้เพิ่งจะได้ดอกสามสี่ดอกเองดอกจูมก็กำลังขึ้น ไปพามาพามาชม อ่า ที่ทุกๆคนชอบกันที่เมื่อคืนเมื่อวานนี้ลุงเอาลงในในเฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ เนี่ยตัวเนี้ย ดอกเขานะเพิ่งจะจูมๆนะยังยังไม่บานเลยที่ นี่ เพิ่งจะได้ออกดอกสามสี่ดอกเอง แต่ดอกเขาสวยงามมากเลยดูดอกเขาดิ เห็นไหม เนี่ยถ้าไปแตะต้องถ้าไปจับถูกใกล้ๆนะมันดีไม่ดีก็ดอกร่วงลงมา ครับ ใหญ่ก็นะดอกใหญ่เหมือนกันจัดกลีบได้สวยงามมากเลยดอกนี้ รอสักพักนะกำลังบานกำลังบานเนี่ย กำลังบานกัน เพิ่งจะบานได้สี่ห้าดอกเอง นี่ชูขึ้นฟ้าโน้นนะต้องเอามือ ดึงลงมาครับถึงจะจะได้เห็น สวยงามนะเป็นพันธุ์ที่หาดูยากเหมือนกันพันธุ์นี้ ดูไม่ค่อยเจอลงดินหลายปีแล้วนะเพิ่งไม่เคยสังเกตดูดอกสักที พอเห็นดอกเขานั่นแหละเมื่อวานก็ตะลึงเหมือนกันชอบ ดูขออนุญาตดึงเอากิ่งนี้ลงมาให้ดูว่าเป็นไงกิ่งนี้ อืมกิ่งนี้เก่าแล้วเนี่ย อันนี้ก็เก่าแก่แล้วเริ่มโรยรา เรารอสักพักนะครับเราให้เขาออกดอกเต็มที่ก่อนเนาะ ตอนนี้ยังจุ่มๆอยู่ พันธุ์นี้ก็ไม่ชื่อไม่ค่อยจะรู้จักชื่อพันธุ์อะไรหรอก นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆสีชมพูตะกี้แหละ แต่สีจะออกเข้มๆหน่อย ดอกใหญ่ไหมใหญ่นะ สวยงามครับ ต้องดึงกิ่งขึ้น สวยงามจับใจดีต้นใหญ่ ใหญ่มากต้นนี้ สูงแบบ ขึ้นต้นไม้เลยสูงสูงมากมากเลย ดอกของเขา ช่อนี้สองดอกเลยหนักดอกเลย อืม สวยๆฝั่งนี้ก็มีอีก อันนี้ก็ออกดอกแบบแปลกๆหน่อยนะฝั่งนี้ แปลกๆหน่อย นี่ก็สวย อ่ะมาฟังรั้ว รั้วหน้าบ้านนะตอนนี้ สีชมพูนี่ สวย ดอก camellia นี่เป็นเป็นราชินี ดอกไม้แห่งดอกสีชมพูจริงๆเลยผมว่านะ เดี๋ยวสักพักได้ดูสปายนะครับ ลุงท้ายคลิปจะให้ชมว่าเป็นดูทำอะไรบ้าง <laughs> ให้ให้ดูกัน พันนี้ก็มีทั่วไป ก็ไม่อะไรนักหนาแต่ก็สวยดีครับสีเขานี้ สวยแล้วดอกใหญ่ อันนี้ นี่ก็สวยเหมือนกัน ดูดิ กลีบไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่หนา เป็นพืชที่ชอบอากาศหนาวถึงเย็นจัดเลยนะครับ ที่เมืองไทยนี้ลุงก็ไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าตามดอยอินทนนท์ตาม ดอยที่อากาศเย็นๆนะคงขึ้น ประเทศจีนหรือว่าญี่ปุ่นนะครับชอบขอชอบมากเลยชอบอากาศเย็นๆหนาวๆครับ นี่มาตรงระเบียงหน้าบ้านทีนี้ ในลุงเอาลงต้นนี้ลงนะ หลายปีแล้วแพงต้นนี้แพงมากเลยลุงก็ยัง ซื้อมาปลูกครับเพราะว่าชอบ ชอบมาก เลย ชอบชอบพันธุ์นี้มากเลยแล้วก็แพงต่างหาก เนี่ยพันธุ์นี้ ซื้อมาประมาณ ยาวประมาณแขนแขนแขนเดียวนี่แหละ ราคาประมาณพันพันบาทอ่ะ เนี่ยแต่ก็คุ้มนะ ครับตอนนี้นะที่ขึ้นมา สูงประมาณสองเมตรละ ตอนนี้ อ่ะมาข้างหลังลุงก็เป็นสีเหลืองครับ สีเหลือง สีก็สวยนะเหลืองอ่อนๆ ชอบเขาชอบไม่ตัดนะเวลาดอกเสร็จออกเสร็จแล้วออกหมดแล้วก็ตัดตัดประมาณครึ่งนะครึ่งต้นเนี่ย ปีหน้าเขาก็เอาดอกให้ดก เนี่ย โอ้ยสวยงามมากเลยสีเหลืองครับ โอเคครับพามาดูลุงทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้ให้ชมกัน นี่ครับเซอร์ไพรส์ <laughs> ให้ เอฟ ซี พิเศษให้ เอฟ ซี ทุกคนลุงจับหาเอาดอกที่สวยๆในสวนครับสะสม ฮะดอกที่สวยๆงามๆในสวนหลังบ้าน เฉพาะนะคัดเน้นๆเน้นๆมาแล้วก็เอามาลงวางตรงพื้นให้ดูกันจะๆไปเลยนะครับ ให้ดูให้สะใจไปเลยเนาะ มีเป็นร้อยร้อยกว่าต้นนะ แต่อย่าหาเอาต้นที่ดอก สวยๆแล้วก็ดอกไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นมี ไม่ค่อยเจอมาเมื่อก่อนมาให้ชมกัน เห็นไหม <laughs> โอ้โหหวานจ่อยเลย ทำเป็นรูปหัวใจ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> อย่าว่ากันนะ <laughs> พอทำได้นะดูสีเขาๆเนี่ยโอ้โหหวานแบบจริงๆแล้ว โอเคนะครับผมช่วงสุดท้ายแล้วก็ให้ชมนี้เนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน <laughs> สวัสดีครับผม